สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์ดประจำวันที่ 7 สิงหาคมนะครับ วันนี้บิ๊กจอร์ดมีทีเด็ดอีกหนึ่งคู่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับวันนี้บิ๊กจอร์ดจะแนะนำในลีกฮอลแลนด์นะครับ คู่ระหว่างอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับอันดับ 1 เจ้าบ้านพบกับ PSV ไฮโฮเฟนครับอันดับ 2 ทีมเยือนครับคู่นี้เตะกันเวลาตี 1นะครับ เรามาดูฟอร์มทีมเจ้าบ้านอย่างอาแจกก่อนนะครับ ผลงานในภาพรวมของพวกเขานั้นค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยครับ8นัดหลังสุดไม่เคยแพ้ใครเลยครับและเก็บชัยชนะมาได้ถึง5เกมด้วยกันครับ แล้วเรามาดู10นัดหลังสุดของพวกเขากันนะครับ อาแจกครับ10นัดหลังสุดนั้นชนะ7เกมเสมอ3เกมไม่เคยแพ้ใครครับ แล้วเรามาดูสกอร์สูงของพวกเขากันนะครับ10นัดหลังสุด ยิงกระจายครับ สกอร์สูงทุกเกมครับ แล้วเรามาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับทีมเยือนอย่าง PSV นะครับ PSV ไฮโฮเฟนนะครับ ผลงานในภาพรวมของพวกเขานั้นค่อนข้างที่จะดีเช่นเดียวกันครับ เพราะลงอุ่นเครื่อง4นัดก็ไม่เคยแพ้ใครเลยครับแล้วเรามาดู10นัดหลังสุดของพวกเขากันนะครับ10นัดหลังสุดของพวกเขานั้นชนะ8ครับ เสมอ2และไม่เคยแพ้ใครเลยครับ แล้วเรามาดูสกอร์สูงของพวกเขากันนะครับสกอร์สูงครึ่งแรก มีทั้งหมด9เกมครับใน10เกมมีแค่เกมเดียวเท่านั้นครับที่เสมอ 0-0 นอกนั้นมีสกอร์สูงทุกเกมครับ และเรามาดู10นัดหลังสุดของคู่นี้กันนะครับ10นัดหลังสุดของคู่นี้ ที่เจอกันมานะครับ10นัดหลังสุดมีสกอร์สูงทั้งหมด8เกมครับมีแค่2เกมเท่านั้นครับที่ไม่มีสกอร์สูงนะครับ บิ๊กจอร์จคิดว่าภาพรวมใน2ทีมนี้นะครับก็ดู ไม่เหนือไปกว่ากันสักเท่าไหร่นะครับค่อนข้างที่จะสูสีกันพอสมควรนะครับฟันธงครับบิ๊กจอร์จเลือกกดนะครับสูงแรกในราคา1ลูกนะครับ และเลือกกดรอง PSV ไฮโฮเฟนนะครับเพราะมีโอกาสลุ้นได้2หน้านะครับลุ้นได้2มุมครับ บิ๊กจอร์จเลือกกดนะครับ สุดท้ายนี้ บิ๊กจอร์จก็ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงรวยๆกันทุกคนนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจเข้ากลุ่ม VIP ของบิ๊กจอร์จนะครับ กลุ่ม VIP ของบิ๊กจอร์จมีทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการ วิเคราะห์บอลตลอด 24 ชั่วโมงเทคนิคการเดินชิปบาคาร่า และเทคนิคอื่นๆในเกมนะครับมีหมดครับพูดคุยกันตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆคนไหน สนใจเข้ากลุ่ม VIP ของ Big Joss นะครับ แอดไลน์มาหา Big Joss ได้เลยนะครับไลน์ของ Big Joss ก็ JOSS_88 นะครับไลน์ Big Joss ครับ และสุดท้ายนี้บิ๊กจอร์จก็ต้อง ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงรวยๆเหมือนเดิมนะครับเฮงรวยๆครับ ห่างไกลโควิดครับ และตอนนี้เว็บที่บิ๊กจอร์จเล่นนะครับมีโปร คืนยอดเสียให้ทุกวันนะครับ บิ๊กจอร์จคิดว่าก็โอเคนะครับเสียได้เงินคืนครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบิ๊กจอร์จด้วยนะครับสวัสดีครับ